วันนี้เรามาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูค่ะ ราศีธนูก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึง สิบสาม มกราคมนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของดวงดาวกันก่อน อ่า ดาวห้าดวงเนี่ยไปรวมกันอยู่ที่ภพสุภะ สุภะก็ความสุขความดีงามนะคะ เป็นเรื่องของการมีชื่อเสียง และยังแปลได้ อ่า รวมถึงไป อ่า เกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศ อ่า คำว่าต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้นะคะ ก็สุภะทั้งหมดนั่นแหละนะคะ ทีนี้ ตัวดาวที่มันมารวมๆอยู่เนี่ยนะคะ อ่า และดาวพุธนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็เป็น เจ้าเรือนการงาน เวลาที่เจ้าเรือนการงานเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่สุภะ อ่า คนเราเนี่ยเวลาดูก็ดูเรื่องเงินเรื่องงานกัน กันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิตแหละ และใน ในตัวของอ้นเองด้วยนะ อ้นก็ชอบที่จะพยา พยากรณ์ในเรื่องของงานเงินนะ เพราะมันดูแบบมี guideline อ่ะ มี guideline วางเอาไว้ให้นะคะ อ่า ดาวพุธซึ่งอยู่ในเรือนการงานค่ะ ย้ายมาอยู่ที่สุภะ ซึ่งเมื่อกี้อ้นบอกว่าสุภะเนี่ยมันก็คือเรื่องของการมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่ ไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นเจ้าเรือนการงานอย่างเดียวนะ เขาก็เป็นเจ้าเรือนความรักด้วยในครั้งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ จะทำอะไรต้องเป็นทีมค่ะ จะต้องแบบ เอ่อ ทำร่วมกับคนรัก เปิดกิจการอะไรต่างๆนะคะ ร่วมกันกับ กับคู่ที่เป็น บางคนมีหุ้นส่วนเป็น เป็นต่างคนต่างเพศกันน่ะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าคนสำคัญเจ้าใหญ่ๆก็เป็นเพศตรงข้าม เออ อย่างเงี้ย ที่ ที่เป็น อ่า ที่เป็นเพศตรงข้ามอะนะคะ ก็จะหนุนดวงได้ดีนะคะ แต่ว่าให้เป็นคู่ครองเลย แล้วทำงานอยู่ร่วมกันเนี่ย ก็จะยิ่งได้ดี ดียิ่งขึ้นนะคะ คู่ครองหรือเพื่อนที่สนิทมากๆ คนใกล้ชิดที่สุดในชีวิตนั่นแหละนะคะ อีกในหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของเงินทองก็จะได้มาจากเพศตรงข้ามเหมือนกันนะ นอกจากได้มาจากการงานแล้ว ยังได้มาจากเพศตรงข้ามด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า มันมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าดาวพฤหัสเนี่ย ไปเป็นวินาศ ทีนี้พอเวลาดาวพฤหัสเป็นวินาศแล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ตัวเองเองอ่ะ ดาวพฤหัสเนี่ย จริงๆแล้วมันคือ มันคือดาวประจำตัวของคนราศีธนูเลยนะ เออ แล้วคราวนี้พอเวลาไปอยู่ในภพวินาศตัวเองเองไปอยู่ในภพวินาศซะละ เอ่อ อ้นมองอย่างนี้ว่ามันมีโอกาสมีอะไรที่จะให้หยิบจับทำแล้วกลายเป็นเงินเป็นทองเนี่ยสูงมากเลย แต่ว่าบางทีเนี่ยไปหลงเชื่อคำยุยงส่งเสริมคำเยินยอปอปั้นอะไรแล้วมันกลายเป็นว่าแทนที่ว่าจะได้เงินทองกลับล้มคลืนไป บางคนเนี่ยหาเงินมาได้เยอะนะทำเงินทำทองได้เยอะ แต่มาพังมาล้มไปเพราะอะไรไว้ใจคนใกล้ๆตัวแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองอะเดือดร้อนมาขอกู้อย่างเงี้ยขอกู้ยืมเงินบางคน โลภไงอยากจะอ่ากินดอกเบี้ยดอกเบี้ยเปล่าๆฟรีๆก็ไว้ใจเขาว่าเอาเขาจะคืนเงินพอให้ไปแล้วแล้วแบบเชิดไปเชิดหนีไปเลยแล้วก็บอกว่าไม่มีไม่มีไอ ไอ้ทำนองที่ว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเนี่ยแต่พอเวลาเราไปดูแล้วโอ้โหกินหรูอยู่สบายกว่าเจ้าตัวซะอีกกินหรูอยู่สบายกว่าเราซึ่งเป็นเจ้าหนี้ซะอีกนะคะกลายเป็นว่าลูกหนี้สุขสบายเสวยเงินของเราสำราญไปอะไรแบบนี้อ้าวอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำตัวเองวินาศวินาศหรือพินาศนั่นแหละนะคะทั้งๆที่งานการอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะตัวงานอะไรไม่ได้มีปัญหามันกำลังไปได้ดีแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันในหน้าไพ่ดีกว่าไม่อยากจะพูดเยอะแล้วพอบอกว่าตัวเองเป็นวินาศโอ้ยล้มหายแบบใจเสียกันไปหมดเรื่องดีก็มีเรื่องไม่ดีก็มีอ้นว่าต่อให้จะเป็นวินาศยังไงก็แล้วแต่อ้นว่าไม่ไม่สาหัสอะไรเท่าไหร่หรอกไม่สาหัสหรอกเพราะว่าก็ยังพอประคองได้น่ะก็ อย่างที่บอกอะดาวพฤหัสเป็นดาวบุญแล้วที่ผ่านมาถ้าเกิดที่ผ่านมาซึ่ง ตัวเองเองเนี่ยมีโอกาสดีๆมีช่องทางอะไรดีๆเยอะนะชาวธนูอ่ะหลายคนเนี่ยมีดวงในเรื่องถูกหวยถูกเบอร์ซะด้วยซ้ำถ้าเก็บหอมรอมริบดีถ้ารอบคอบแล้ววางฐานกำลังการเงินของเราให้ดีอ้นว่า ในตอนที่ตัวเองเองเป็นวินาศแบบนี้ก็ ไม่มันมันก็ประคองสถานการณ์ได้ใครจะไปดี perfect ไปหมดถูกไหมคะก็ ในหน้าไพ่เองเนี่ยก็ยังบอกว่าคุณยังทำเงินทำทองได้ยังหาเงินหาทองต่อยอดได้อยู่เรื่อยๆเลยด้วยเออนั่นก็หมายถึงว่างานเนี่ยตอนนี้งานประจำที่มีเนี่ยมีอะไรทำไปแบบนั้นก่อนนะคะก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็โชคลาภตอนนี้ก็ โชคลาภของชาวธนูโดยปกติก็ได้จากคำพูดอยู่แล้วนะคะได้จากสมองปฏิภาณไหวพริบอยู่แล้วตอนนี้จะยิ่งดีขึ้นมาใหญ่เลยเพราะว่า ได้คนเข้ามาร่วมทีมได้แมทกับใครบางคนที่มันดูแล้วแบบเฮ้ยเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆสำหรับเรานะคะทีนี้เนี่ย ในตรงนี้เนี่ยนะคะมีมีเรื่องของมิตรภาพความจริงใจเข้ามานะคะแล้วก็คุณก็จะได้เจอกับคนประเภทนี้แหละซึ่งจะถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงอะว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้ คนที่ไว้ใจได้เขาจะขอให้คุณทำงานเขาจะขออ่าช่องทางในการทำงานแล้วได้ร่วมงานกันแต่คนที่ไว้ใจไม่ได้ขอตังค์ <laughs> อันนี้ดูง่ายๆเลยนะอันนี้ไม่ต้องดูดวงนะมันเป็นหลักตรรกะธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้ว ทีนี้ต่อมาเรามาดูหน้าไพ่ตรง The World ดีกว่านี่นะสวยเลย The World นะไอ้ไอ้ข้างล่าง The World เป็นอะไรเป็น The Star นะคะเขาบอกว่าชาวธนูคะถ้าหากว่าคุณมีแผนที่ดี งานของคุณน่ะมันกำลัง work นะกำลังดีมันอาจจะมีจุดตันๆบ้างในรอบสัปดาห์นี้ที่คุณยังแบบ คิดไม่ค่อยตกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแต่ว่าไอ้การคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องฝ่าฟันไปสำหรับรอบสัปดาห์นี้นั่นแหละซึ่งทำไมล่ะ ทำได้โอ้โหมันไม่ได้เกินปัญญาคุณหรอกนะคะอีกอึดใจเดียวนะคะ ให้ปรึกษา หุ้นส่วนหรือปรึกษาเพื่อนที่มีประสบการณ์สูงกว่านะคะจะนำจะเสนอแผนการหรือไอเดียดีๆให้คุณนะ The Star ตัวนี้เนี่ยหมายถึงว่าเดินไปตาม step ค่ะค่อยๆเดินไปตามตามแผนเพื่อให้ไปถึงดาวดวงที่ใหญ่ที่สุดคือความหวังที่ยิ่งใหญ่ของคุณน่ะเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดแต่คุณต้องรู้ว่าเป้าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดที่ใหญ่ที่สุดของคุณมันเกิดจากเป้าหมายเล็กๆมารวมกันเหมือนลำธารเล็กๆเล็กๆทีละสายทีละสายที่คุณค่อยๆค่อยๆเติมค่อยๆอ่าค่อยๆวิ่งค่อยๆผ่านไปค่อยๆ เดินนำร่องไปแล้วมันไปรวมกันจนปลายที่สุดที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดกับชีวิตคุณแล้วความหวังอ่ะของคุณน่ะที่คิดว่าจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ครบวงจรบริบูรณ์ในรอบๆด้านเลยทุกๆอย่างมันจะเป็นจริงขึ้นมาได้นะอันนี้คือไพ่ในอนาคตทีนี้อ้นดูเนี่ยระยะเวลามันดูใกล้ๆสั้นๆเวลาที่มีไพ่อะไรร้ายๆขึ้นให้คิดไปเถอะว่า มันก็เป็นเป็นแค่ช่วงเนี้ยมันก็เป็นแค่ตอนเนี้ยนะคะอีกทั้งเนี่ย ไอ้ดาวที่มันประชุมรวมกันเนี่ยจะหลีกหนีความวุ่นวายไปไม่ได้เลยเพราะมันมีดาวเกตมามาร่วมเสริมแรงด้วยดาวเกตนี่มันหมายถึง Sixth Sense ลางสังหรณ์นะอย่างไรก็ตามไพ่เสียมันยังมีอยู่เอ่ออ้นก็ยังไม่ไม่ให้คุณไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือแบบ ซื้อหวยการพนันอะไรนะเพราะว่าเมื่อดาวพฤหัสมันเป็นวินาศเนี่ยจะบอกว่าใครที่ทำดีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกเพราะอย่างน้อยดาวพฤหัสเป็นดาวบุญเป็นประธานดาวสุภเคราะห์มันให้ผลดี ต่อให้ไม่ดีมันก็ยังประคองให้ได้ทรงๆอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเรามีปัญญาอยู่กับตัว ยังไงเราก็ประคองสถานการณ์ไปได้ แต่ทีนี้ ใครก็ตามนะที่ทำเรื่องที่แบบผิดๆลบๆทำเรื่องที่มันไม่ชอบมาพากลมีเรื่อง ผิดปกติสีเทาๆซุกซ่อนอยู่อ่ะจะถูกเปิดโปงอ่านี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะของชาวราศีธนู เพราะว่า ดาวคุณธรรมอ่ะเป็นดาวประจำตัวของคุณอ่ะดังนั้นอ่ะชาวราศีธนูเป็นคน ทำบาปไม่ค่อยขึ้นพอทำบาปอะไรแล้วโดนคูณสองขึ้นมาเนี่ยโดนสองเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะจะเจ็บหนักแต่เวลาดีเนี่ยคูณสองให้เหมือนกันคูณสองเด้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวธนูคะต่อให้เนี่ยช่วงเนี้ยนะคะมันจะวุ่นวายเกี่ยวกับการงานมากมายแค่ไหนก็ขอให้คุณหยิบจับงานมีงานสองอย่างสามอย่างไม่ทำหยิบมันให้หมดทุกงานเลยนะคะหยิบมันให้หมดเพราะบอกแล้วว่า กระแสธารเล็กๆเล็กๆกระแสน้ำเล็กๆเล็กๆมันจะไหลรวมกันไปนะคะไปเป็น ไป อ่าไปเป็นเป้าหมายใหญ่ของคุณนะวิ่งเข้าไปหาเป้าหมายใหญ่ของคุณขอให้ไม่หลงทางไม่ทำอะไรที่ทุจริตเพราะทุจริตแล้วจะถูกเปิดโปงเพราะมันเป็นวินาศวินาศนี่ในหลายคนที่ทำเรื่องผิดกฎหมายเอาไว้อาจจะถูก จับจับกุมขังคุกกุมขังเลยแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะอีกประการหนึ่งวินาศเนี่ยหมายถึงว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มัน เปลี่ยวเหงาเศร้าใจนะคะบางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลยก็ได้นะคะมีพลัดพรากไปแดนไกลอ่ะไปต่างประเทศชื่อเสียงคุณจะมีมากในช่วงนี้เพราะฉะนั้นขอให้เป็นช่วงชื่อเสียงทางด้านดีงามอย่าให้มันเป็นชื่อเสียงในทางลบๆนะมันจะมันจะเสียหายมากนะคะแล้วก็มันจะลามปามไปกันใหญ่นะคะจะมีชื่อเสียงขึ้นนะชาวธนูจะมีชื่อเสียงไปตรงกลุ่มวงสังคมตรงไหนก็มีคนพูดถึงนะคะแต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่รู้สึกว่ามันมันวุ่นวายหลายอย่างนะคะก็เลยปลีกตัวแยกตัวมีความสุขกับการขบคิดอะไรลำพังเพราะว่ามันมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะนะคะมีมีหลายๆเรื่องที่คุณต้องต้องจบมันไปต้องทิ้งมันไปคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีงานบางชิ้นที่คุณต้องตัดออกต้องทิ้งมันไปเลยอ่ะต้องจบมันไปเลยเพื่อที่จะไปเริ่มต้นอย่างอื่นหรือไปทำอย่างอื่นที่มันดีกว่านะคะคุณก็ต้องตัดใจอะนะแล้วก็ เอ่อเลยทำให้สภาวะนี้คุณอยู่ในในในความครุ่นคิดคำนึงถึงตัวเองอะเกี่ยวกับเรื่องการงานของตัวเองซะเยอะก็เลยไม่ค่อยชอบสมาคมแล้วก็จะมีความสุขอยู่กับการคิดคนเดียวทำคนเดียวแต่อ้นบอกแล้วว่ามันต้องแมทมันต้องทีมอะนะคะ มิตรภาพดีๆกำลังรอคุณอยู่เปิดใจบ้างมองมองออกไปข้างนอกบ้างนะคะใครที่ อ่า มา มาร่วมทำงานมาจอยกันกับคุณอะ แล้วมาลงแรงอะ คนนั้นน่ะคบได้นะคะ แล้วเรื่องเงินเรื่องทองเรา เราวางแผนเอง เรารัดกุมเองนะ มันไม่เจ็บตัวหรอกนะคะ ก็อ้นว่าเรื่องเงินยังทำได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่า อ่า อย่าทำอะไรทุจริตผิดกฎหมายก็แค่นั้นละกัน มันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วนะ ใน ในทุกๆราศี ทีนี้เนี่ยชาวธนูในเรื่องความรัก ความรักเองเช่นกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีความรักปกติดีงามอยู่แล้ว ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ก็ความสุขก็จะได้จากเด็กๆภายในบ้าน ลูกๆบริวารอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องลับๆปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอยู่ <laughs> จะถูกเปิดโปงเหมือนกัน ความจะแตกแล้วก็เกิดเป็นเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นมาอะไรแบบนี้ มันก็น่าปวดหัวน่ารำคาญใจ เอาล่ะหมดแล้วนะคะ ของชาวราศีธนูค่ะ ชื่นชอบถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะคะ ที่ตำหนักดวงค่ะ แล้วก็ มาดูดวงนะคะ ติดตามข่าวสารกันได้ที่เพจ มีเพจชื่อทิพย์วารีราชินีพระจันทร์ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ค่ะ สามารถจองคิวดูดวงถ้าหากว่าใครมีกำลังทรัพย์และจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดมาค่ะที่ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาชาวธนูไปก่อน สวัสดีค่ะ